สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับ ช่องครูแอร์ตะกร้อนะครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับ นอกเรื่องตะกร้อเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ก็นอกเรื่องไม่ใช่กบ ไม่ใช่ปู ไม่ใช่หอยนะครับ แต่วันนี้เป็นความเรียกว่าความฝันของลูกผู้ชายหลาย ๆ คนเนาะสมัยที่ยังเป็นเด็กนะครับ ในยุคประมาณ 90 นะอ้าวย้อนกลับคืนไปอีกประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับ 20 ปีที่แล้ว เนาะพวกเราคงจะรู้จักสเก็ตบอร์ดนะครับครูแอร์ก็เคยได้ลองเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ไม่ได้มีของตัวเองนะครับ ไปยืมเพื่อนเล่นลองเล่นของเพื่อนดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แต่ก็นานไปแล้วแหละ แต่พอตอนนี้โลกมันเปลี่ยนนะครับอายุก็เยอะขึ้น จะกลับไปเล่นสเก็ตบอร์ดเหมือนเดิมก็คงไม่ได้นะครับไหนๆก็จะถึงวันเกิดของตัวเองแล้วก็เลยจัดของขวัญให้ตัวเองนะครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณภรรยาที่เข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าให้เงินไปซื้อนะครับ ไม่ด่า ถ้าเมียด่ามาก็จบเหมือนกันนะครับ ในวันนี้ครูแอร์ก็ได้สั่งซื้อเซิร์ฟนะครับเขาเรียกว่าอะไรเซิร์ฟสเก็ตนะครับเซิร์ฟเมื่อเป็นกระดานโต้คลื่นเนาะที่เราเห็นกันที่ฝรั่งเขาไปเล่นกันอยู่ทะเลครับโต้ไปโต้มานะวันนี้ครูแอร์ก็ได้ซื้อเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ1,000 กว่าบาทนะครับแต่ความก่อนที่จะซื้อเซิร์ฟต้องอธิบายก่อนว่า แต่ก่อนก็คือเคยลองหัดเล่นนะครับไอ้สเก็ตบอร์ด จะไปเล่นสเก็ตบอร์ดเหมือนเดิมก็คงไม่ได้แล้วเพราะอายุก็เยอะขึ้นละตั้ง 30 แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะ 31 แล้วนะครับ จะไปเซิร์ฟจะไป ollie จะไปนะครับอะไรโอ้หลายอย่าง เดี๋ยวจะได้ใช้ประกันอุบัติเหตุก่อนนะครับโอเคครับประเภทนี้มันเป็นประเภทกีฬา extreme นะครับ เราต้องมี safe มีหมวกกันน็อกมีอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ และก็มีประกันด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับเพื่อเพิ่งได้มานะครับ โอเคไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะเซิร์ฟกันนะครับ แกะกล่องกันนะครับ ต้องอธิบายนะครับ ตอนนี้ถามว่าติดเทรนเลยนะครับ เป็นการก่อกระแสเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครูแอร์ตะกร้อด้วยนะครับ จากตะกร้อเราก็จะมาเล่นเซิร์ฟกัน เดี๋ยวจะหัดเล่นนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวแกะกันก่อน เราก็หาซื้อได้นะครับตาม Shopee Lazada นะครับ แต่ผมไม่ขอบอกร้านนะครับ เพราะว่าไม่ได้อะไรกับเขาเนาะซื้อมาก็คือจบนะครับ เล่นก็คือเล่นนะครับ มันก็มีราคาหลายบาทนะครับ ตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นหลักแสนนะแต่เราเล่นแค่นี้ก็พอนะครับ เล่นเพื่อกันเป็นการออกกำลังกายนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เป็นของจีนนะครับ โอเคมาแล้ว ว้าวห่อมาดีนะครับห่อมาอย่างดีเลย เป็นด้านหน้า นะครับยี่ห้ออะไรจูลี่อะไรไม่รู้ นี่ ลายของมันนะครับนี่นะครับลายของมัน เป็นลาย อวกาศ จักรวาล ลายนี้ไม่ใช่ว่าเลือกเองนะครับพอดี ลูกสาวเนาะลูกสาวน้องยินดีนะครับน้องยินดีชอบ นักอวกาศนะครับช่วงนี้เต้นครับ พาเล่นแต่ละวันก็ต้องเป็นเล่นอาร์เซนัทนะครับ ผมก็เลยเอาเป็นยานอวกาศแล้วกัน นะครับให้ลูกสาวได้ดูด้วยนะครับ นี่ ขอวางก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับแกะแล้ว ก็มีรอยนิดนึงช่างมันนะครับตรงนี้จะเป็นเอาไว้เหยียบนะครับ เป็นกระดาษทราย ตรงนี้เป็นลายอวกาศนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปลองเล่นกัน นี่เป็นล้อ ก็หมุนดีนะ อันนี้อะไรอ๋อชุดซ่อม ยังไม่ได้เล่นจะซ่อมแล้ว นะครับ โอเค หมดทุกอย่างนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปลองเล่นกันนะครับ เพราะเล่นตอนนี้คงไม่สะดวกเพราะร้อนมากนะครับ ก็โอเคนะครับก็แกะมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เอาเป็นตอนเย็นนะครับเราจะไปลองเล่นกันดู เดี๋ยวเราน้องยินดี ตื่นก่อนนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟ แค่เคยลองเล่นสเก็ตบอร์ด อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับว่าจะล้มจะเจ็บหรือเปล่าก็ต้องดูกัน นะครับ <laughs> โอเคครับก็ถือว่าเป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดนะครับของจีน อะไร cx-4 นะครับที่มันเขียนไว้นะครับที่เราเห็นเข้าไปใน Lazada นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครูเอตะก้อด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปลองเล่นกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ